ทำเอาฮือฮากันยกใหญ่ครับ หลังจากที่นักแสดงตลกชื่อดังอย่างพี่หม่ำ จ๊กมกนะครับเข้าทำศัลยกรรมหนังตาเป็นครั้งแรก จนคนเข้ามาแซวกันอย่างมากครับถึงตาที่หวานขึ้นนะครับที่มีทั้งคำชื่นชมถึงความหล่อและก็อาการที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับแต่งานนี้ไม่ใช่จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงบวกอย่างเดียวครับยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงบูลลี่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเมื่อทางด้านของคุณหม่ำครับไปร่วมงานผ้าป่าตลกครับจึงได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าก่อนจะทำเนี่ยตัดสินใจอยู่นานเหมือนกัน และที่ทำก็เพราะว่าหนังตาตกมา สี่ห้า ปีแล้ว แล้วขนตาเนี่ยมันไปแหย่ในตาดำครับน้ำตาก็เลยชอบไหลนะครับซึ่งหลังจากทำเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาก มองได้เต็มตาขึ้น และเมื่อพูดถึงคนบูลลี่พี่หม่ำก็ตอบแบบไม่แคร์เลยครับ
เนียนมากอ่ะ
แดงตรงนี้หน่อยเดียว แดงนิดหน่อยเดียว
มันช้
แดงนิด คนก็มีสิทธิ์พูดได้แหละ ก็พูดไปเรื่อยแหละบางที ก็
รอ
เออติดหล่อติดอะไรมั่งบางทีก็ไม่ได้เห็นว่าที่ทำน่ะมันมันมีปัญหากับ สุขภาพตาดำ
ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
ไม่ไม่นี่ไม่มีโทรศัพท์ มีแต่ลูกมาเล่าให้ฟังมีแต่เมียมาเล่าให้ฟังมีแต่คนเพื่อนมาเล่าให้ฟัง ถึงอ่านผมก็ไม่ไม่ผมก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกเขาคงจะเป็นห่วงมากกว่าคงจะหน้าเก่าไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้มันโอเคแล้วแต่คนจะคิดแต่แค่คิดยังไงก็ได้มันบ้านแล้วมันประชาธิปไตยมันเสรีอยู่แล้ว ก็ภาพรวมๆก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสเลย
มีเสีย self บ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ผมเฉยๆครับนั่นแฟนคลับผมอันนั้น เอฟ ซี ผม คนนี้ก็เป็นเขาคงอยากจะเห็นหน้าเก่ามากกว่ามั้งอยากจะเห็นหน้าเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อเขาคุณแม่เขาเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเขาบูลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีชีวิตอยู่เขาจะเป็นเหมือนผมนั่นแหละหนังตาเขาจะตกก็จะมีไขมันตรงนี้เดี๋ยวก็ไปผ่าเหมือนผมนั่นแหละเดี๋ยวผมบูลลี่มั่งเดี๋ยว
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ